สวัสดีค่ะ ครูพลอยสอนนวดออนไลน์ มีประสบการณ์นวดมากกว่า ยี่สิบห้า ปีค่ะ ผู้เชี่ยวชาญกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะคะ รับสอนด้วยนะคะ และก็รับนวดแก้อาการต่างๆค่ะ ท่านใดที่มีอาการปวดตึงนะคะ ปวดคอบ่าไหล่ ปวดหัวไมเกรน ปวดหลัง กระดูกทับเส้นประสาท ขาตึง ปวดน่อง เป็นตะคริวนะคะ เทคนิคการนวดของครูพลอยก็มีเทคนิคการนวดที่หลากหลายนะคะ ผสมผสานกันระหว่างการตอกเส้น รีดเส้น กดจุดคัวซา หรือนวดจัดกระดูกปรับสมดุลค่ะ เทคนิคของครูพลอยเป็นการนวดแบบเชิงลึกค่ะ ทักษะการนวดของครูพลอยใช้ประสบการณ์ล้วนๆค่ะ บางท่านเห็นผลเร็ว บางท่านอาจจะใช้เวลานะคะ ครั้งหนึ่ง สองครั้ง สามครั้ง หรือสี่ห้าครั้งแล้วแต่อาการค่ะ บางท่านนะคะ กล้ามเนื้อแข็งเกร็งสะสมมาเป็นเวลาเป็นสิบสิบปี เราจะให้อ่อนนุ่มและหายภายในครั้งเดียว ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากนะคะ ครูพลอยมีสถานที่ทำงานอยู่สามที่นะคะ ร้านนวดห้าห้าห้านะคะ ห้าห้าห้า สาขาปั๊มบางจากคลองหลวงคลองสี่และปั๊มเอสโซคลองสองรังสิตนครนายก และสาขาปตทค่ะคลองสองรังสิตนครนายก สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า นะคะ เอสโซกับปตทติดกันค่ะ ท่านใดที่จะมา นวดรักษากับหมอพลอยก็ โทร book โทรจองตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างนี้นะคะ ร้านเรามีทีมงานที่คอยบริการท่านหลากหลายนะคะ มีแต่มีประสบการณ์ทั้งนั้นเลย ครูพลอยจะเป็นคนที่คัดเลือกและก็ติวเข้มในการนวดของพนักงานทุกท่านค่ะ ท่านใดที่มาใช้บริการร้านนวดห้าห้าห้าให้ท่านมั่นใจได้ว่าที่นี่มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ การนวดผ่อนคลาย เราจะนวดตั้งแต่ท่านอนหงายนะคะ ท่านอนหงายนวดขา นวดเท้านะคะ มีเวลาหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วแต่คุณลูกค้านะคะ หมอจะจัดเวลาให้ได้นวดทุกส่วนในร่างกายค่ะ การนวดรีแลกซ์ผ่อนคลาย นวดไทออยด์รีดเส้นจะเป็นที่ตอบโจทย์ของลูกค้ามากนะคะ เทคนิคการนวดของเราลูกค้าจะชอบมากคือการนวด นวดรีดเส้นไทออยด์ค่ะ ซึ่งราคาของเราก็ไม่แพงค่ะ การรีดเส้นไทออยด์นวดทั้งตัวนะคะ นวดเท้านวดตัวนวดหลังนวดคอ นวดศีรษะ ออยู่ที่เวลาค่ะ เวลามากก็จะรีแลกซ์แล้วก็ได้ผ่อนคลายสบายนะคะ การแก้อาการดูอาการของลูกค้าเป็นหลัก ว่ามีอาการตรงไหน และนวดเฉพาะจุดในการที่ลูกค้ามีอาการค่ะ ที่เช่น การนวดคอบ่าไหล่ปวดคอตึง ปวดหัวไมเกรนอ่านะคะ เราก็จะให้ลูกค้านอนคว่ำหรือตะแคง เราจะไล่เส้นจากบนลงล่างนะคะ ไล่ขึ้นไล่ลง และก็จะมาเน้นจุดตรงที่คุณลูกค้ามีอาการ ที่เช่นปวดสะบักนะคะ ติดสะบักนี้ คุณหมอจะรู้แล้วว่าการปวดสะบักมันเกิดจากอะไร เราก็จะนวดไล่หมดนะคะ สะบักรอบสะบักรอบบ่านะคะ แนวบ่าแนวคอ แนวแขน ใต้ปีกรักแร้ หลังนะคะ เราจะเน้นให้เป็นพิเศษ ซึ่งเป็นแนวนวดเชิงลึกและแก้อาการ ให้โดยตรงให้ตอบโจทย์กับอาการของคุณลูกค้าที่มาใช้บริการที่นี่ค่ะ ฉะนั้นสองวิธีสองอย่างมันแตกต่างกันนะคะ การนวดผ่อนคลายได้ทั้งตัว แต่การนวดแก้อาการจะได้เฉพาะจุด ยกเว้นคุณลูกค้ามีเวลาให้คุณหมอมากนะคะ อย่างน้อยๆถ้าจะให้ได้ทั้งตัวเลยสามชั่วโมงค่ะ เพราะว่าการแก้อาการแต่ละจุดเราใช้เวลาเป็นชั่วโมงถึงสองชั่วโมง เป็นท่อนบนเรานวดแก้อาการให้ท่อนบน ท่อนล่างนะคะ ถ้าเรามีเวลาก็จะได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง และอยากให้ลูกค้าบริหารเวลาก่อนที่จะมานวดแก้อาการนะคะ ถ้าแก้อาการบอกเลยว่าต้องใช้เวลา เพราะว่าเน้นเฉพาะจุด ส่วนอื่นเราจะคลายให้ต่อเมื่อมีเวลาเท่านั้น ถ้าเห็นความแตกต่างระหว่างการนวดแก้อาการและการผ่อนคลายไหมคะ สนใจก็ติดต่อตามเบอร์ที่โชว์ได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หก หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า ห้า ค่ะ คลิปนี้ครูพลอยขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ